สวัสดีค่ะ วันนี้ฝนตกค่ะ ณัฐพรจะไปตรวจ ซี พี อาร์ ก่อนขึ้นเครื่องค่ะ ไปไทยแลนด์ สายการบินลุฟทันซ่า บางคนก็บอกว่าไม่ตรวจ ไม่ต้องใช้ บางคนก็บอกว่าต้องใช้ ณัฐพรก็เลยคุยกับคุณสามี แกเลยบอกว่าโอเคไปตรวจเลยให้มันเสร็จสรรพ เดี๋ยวมีปัญหาก่อนขึ้นเครื่องแล้วจะ นั่น มันจะมีปัญหา ก็เลยโทรไปจอง ออนไลน์เมื่อวานดีค่ะ ค่าตรวจ เจ็ดสิบห้า ยูโรนะคะเพื่อนๆ โอ้ยแพงโพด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  หรือทำเรื่องกลับเมืองไทยก็ ยุ่งยากพอแรงแล้วเนาะ ไหนจะซื้อตั๋ว ไหนจะจ่ายเงินกักตัวค่าโรงแรมอีก ไหนจะตรวจ อันนี้อีก ซี พี อาร์ อีก โอ้ หลายขั้นตอน ณัฐพรมีความจำเป็นที่จะเดินทางไปเมืองไทย ถ้าไม่มีธุระจำเป็นก็คงจะไม่ไปค่ะ เสียดายเงินค่ากักตัวค่ะ ณัฐพรกักตัวที่โรงแรมแถวสวนหลวงรเก้าค่ะ โรงแรม รีโนวาค่ะ ค่ากักตัว ค่าอาหาร ค่าตรวจรวมเสร็จสรรพแล้ว สองหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทค่ะ เสียดายเงินมากค่ะ ทั้งค่าตั๋ว ค่ากักตัวก็รวมเสร็จสรรพก็พันกว่ายูโร เอาเงินพันกว่ายูโรมาซื้อกับข้าว ถ้าคิดเป็นเงินบ้านเราก็ประมาณ สามหมื่น สี่หมื่น นะคะ สบายเลย แต่ว่า คนเรามีความจำเป็นเนาะ ไปธุระ ก็เลยต้องยอม ฝนก็ตกค่ะ ฝนตกอากาศก็ อุณหภูมิก็เริ่มลดลงแล้ว จะเปลี่ยนเป็นอาทิตย์หน้าก็จะเป็นหน้า หน้าแฮปของประเทศเยอรมนีแล้วค่ะ แล้วก็ เดี๋ยวใบไม้ก็จะเริ่ม เริ่มลง เริ่มร่วง เพราะว่าเดือนหน้าก็เป็นเดือนตุลาพฤศจิกา ก็เริ่มเข้าหน้าหนาวค่ะ หน้าหนาวของที่นี่จะหนาวยาวนานมากเลยค่ะ บางทีไปจนถึง มีนาเมษา บางทีพฤษภาก็จะหนาวอยู่เลยค่ะ หน้าหนาวจะยาวนาน หน้าร้อนนู่น ปีนี้ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ค่ะ แดดก็จะออกเป็นช่วงๆ ส่วนมากก็จะหนาวก็ อดทนเนาะ อดทนต่อไป อดทนอยู่ต่อไป ณัฐพรก็รอคุณสามีเกษียณค่ะ อีกสามปี เกษียณก็จะไปไปเมืองไทยค่ะ อยู่ไทยหกเดือน อยู่เยอรมันหกเดือน บ้านที่นี้ก็เก็บเอาไว้ เผื่อยามเจ็บป่วย ก็ต้องมารักษาพยาบาล เอ้ย ฝนตกทั้งวันทั้งคืนเลยเนี่ย อากาศก็เย็นๆ ก็ต้องขับรถจากบ้านนะคะ ไปบ้านณัฐพรห่างจากสตุ๊ดการ์ดก็ประมาณ ห้าสิบห้า กิโลไปกลับก็ หนึ่งร้อยสิบ กิโลค่ะ ก็ต้องใช้เวลา ประมาณชั่วโมงกว่าๆค่ะ ก็เลยต้องออกบ้านแต่เช้า ตอนนี้เป็นเวลา เก้าโมงครึ่งของประเทศเยอรมันค่ะ อากาศมัวซัว มืดมัว ทำให้คนเยอรมันหน้าหนาวทำให้คนเยอรมันเป็นโรคซึมเศร้ามากมากมากที่สุดเลยค่ะ เพราะอากาศมันเป็นแบบนี้ทำให้เศร้าหมองมัวหมอง ดีใจมากๆเลยค่ะ วันศุกร์ก็ได้กลับบ้านแล้ว อยู่ที่ไหนก็ไม่ดีเท่าประเทศไทยนะคะ เพื่อนๆ คลิปนี้ณัฐพรขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณนะคะที่ กดติดตามรับชม ให้กำลังใจช่องน้อยๆของณัฐพรค่ะ สวัสดีค่ะ